นี่ฮะที่ตรงนี้ ตันนะ วันนี้เราจะมา แนะนำ หัวฉีดปัดน้ำฝนตันของ Revo นะครับ ไปดูครับ คือผมลองมาแล้วฮะ เข็มแทงก็ไม่ออกยังไงก็ไม่ออกนะครับ มีวิธีหนึ่งครับ นี่ฮะที่ตรงนี้ตันนะ ให้ทำอย่างนี้นะฮะ ให้นำกา นะเอากาแล้ว นะครับ สองด้านลง สองด้านอย่างนี้เลย ครับ แล้วก็ผมครับตันสองหัวใส่เข็มยังไงแทงยังไงก็ไม่ออก ครับพ่นทางนี้ทั้งสองหัวเลยนะครับเอาแบบนี้นะครับ ครับมาดูผลลัพธ์ฮะ ตันทั้งสองตัวตันทั้งสองหัวนะฮะ ออกอู้ดีจังเลย ครับเคล็ดลับนะครับ DIY บ้านๆแก้ไขได้เองครับ สวัสดีครับ